เฮ้ยอ้าวเหมือนกันเลยกำลังตามหาปากกาแล้วก็
อันนี้ อันนี้ดินสอกด
แต่มันต้องอันละเท่าไหร่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะร้อยแก้ว
งั้นไม่เอาละ
เนี่ยเดี๋ยวเฉพาะนี้ อันนี้น่ารักมาก
อันนี้สามร้อยอันนี้ สามร้อย
อะอะอันนี้เท่าไหร่ เนี่ยอันนี้อยากน่าน่าได้อยากได้
ยางลบก็มีประมาณเจ็ดหมื่นกว่าก้อนนะยังต้องเอาอีกเหรอลูก
ใช่ใช่คนเลือกให้คนนี้
อะไร
คนนี้
แอลผิดป๊าป๊า
เก้า งอนแม่ทรงผมไม่เข้าทันไม่เข้ากันใช่ไหม
ใช่เขาไม่อยากจะผมสูง
งอนแม่ ไปแก้วลงหนังไปทางไหนครับ ไม่รู้ ลงหนังไปทางไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วทำไมติ๊กต้องรู้อยู่คนเดียวลงหนังไปทางไหนครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เฮ้ยลงหนังไปทางไหนครับ ทางนี้ทางนี้มันชี้ทางนี้มันชี้ทางนี้ ป๊าป๊าป๊า
เยอะ
มินเนี่ยนก็น่าดูอ่ะร้อยแก้วหรือเราดูมินเนี่ยนดี
สตอรี่
ทำไมต้องเอา Toy Story
อยากดูมากกว่า
แม่อยากดูไม่ใช่เธออยากดูเธอก็ชอบอย่างเงี้ย
บัสไลเยียร์
จะว่าลูกไม่ยอมหรอก จะว่าลูกจะว่าลูกแต่แก้วแม่จะว่าหนูป้ารีบถ่ายเลยเพราะเดี๋ยวแม่ไม่ว่าหนูแม่ไม่ว่าหนูใช่ไหม แต่แก้วน้ำอะไรเอามิริน่าเอ้ยไม่ใช่เอาลิปตันใช่ไหมป้าเอาโค้กแล้วก็นี่ของมินเนี่ยนของร้อยแก้วใช่ไหมครับ ส่วนเรื่องผมมาป้ารีบถ่ายเลยเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะว่าหนูตอนนี้แม่ไม่ว่าหนูแล้วเพราะว่าเราถ่ายกล้องใช่ป่ะ นี่ อ๋อ ทำผมให้ลูกก่อนนะ <laughs> ว่าเลยว่าลูกเลยดิว่าสิว่าสิอยากว่าว่าลูกเลยนี่กำลังทำผมอยู่นี่ว่าเลย เห็นป่ะร้อยแก้วป้าสุดยอดป้าสุดยอดป้านี่โคตรเก่งเลยเห็นเปล่า
ไม่
จะเข้าไปดูหนังนะป้าไปดูหนังก่อนนะ
ไม่ได้
แล้วกระติกนี้จะกินหมดหรือเปล่า
วันเดียวหนูก็กินกับเพื่อนหมด
ร้อยแก้วอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวหกอันนั้นแก้วน้ำมา
เอ้า
แล้วปลาเราได้อะไรอ่ะ
ได้เกมปลาบอลถ้าปลาเข้าก็จะได้รางวัลด้วยค่ะทุกคน
ไอ้แก้วไอ้แก้วปลาเขาได้ไอ้มินเนี่ยนตัวใหญ่นี้ได้ไหมเนี่ยปลาเขาได้สองตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
อยากได้เหมือนกัน
มินเนี่ยนตัวใหญ่เฉพาะโซฟาลง kidscinema รอบมินเนี่ยนนะคะลูกค้า
<laughs> ไม่ได้เลยสักอันอ่ะมีรางวัลปลอบใจขอบคุณค่ะ
ความปลอดใจก็อร่อยเหมือนกัน
ก็คือถ้าเกิดว่าใครดูลง kidscinema เขาจะมีซุ้มแบบนี้เนาะให้เรามาเล่นเกมเนาะ เล่นเกมแบบนี้
นี่อะไรก็อยากได้ตัวนี้
น่ารักมาก
แต่ที่ว่าอันนี้มี
อันหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่เรามีอันหนึ่งอยู่แล้ว
ถึงหน้าโรงแล้วเราก็ไปดูหนังกันเลย
มาลูกแอลมา วันนี้เรามาเจอแอลด้วย ไม่ได้เจอแอลตั้งนานแล้วเนาะ
เมื่อกี้วิ่งมาไม่ไม่ได้ถ่ายตอนวิ่งมาพุ่มอย่างนั้นอ่ะ
กอดกันเลยใช่ไหม
มายังเนี่ยใครวะเนี่ย ว้าว นี่ใครเนี่ยเฮ้ยเร็วเฮ้ยระเบิดจะมาแล้วก้อนใหญ่ด้วยแอล นาวาไว้แอล นาวามาไว้ระเบิดแน่เลย โอ้ ฟุบ ตึกนี้เหยียบนาวา เอ้ยโอ้โห
หนักมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เห็นตอนลงมาแอลทับร้อยแก้วพอดีเลยอ่ะเฮ้ย
ทับเท้าหนูอ่ะ
แล้วทำไมไอคนนี้ก็ไม่รอกันเลยทีเดียว แล้วเขาบอกว่าต้องเคลียร์ห้องแล้ว
ไม่
ไอ้แกเล่นไปกี่รอบเนี่ย
แค่แค่รอบเดียวแบบไม่ลุกอะค่ะ
อ๋อ อะไรป้าเห็นมองแอลกับร้อยแก้ว
ไม่ไหวแล้ว
แบนกันตั้งกี่ทีแล้ว อย่ามาเล่นกันอย่างนี้นะไม่ไหวนะมันเหนื่อยมากนะ
อย่าหาเลย
อย่าหาเล่นอย่าหาเล่น เฮ้ยเรื่องนี้สนุกกว่าที่คิดเยอะเลยนะ
ลูกโป่งขีดไปแล้ว
นี่ไง คนนี้อ่ะพอโตขึ้นนะเขาก็เป็นคนนี้ไงเขาก็เป็นจูราสสิคพาร์คไง อ้าวไม่ใช่เหรอ
เหมือน
เออเหมือนไหมล่ะ เออใช่ใช่เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ อ๋ออ๋อแม่โน้ตบอกว่าอาร์มาเกดดอน รุ่นไหนอะรู้จักอาร์มาเกดดอน ไม่มีใครรู้จักอาร์มาเกดดอน
ตอนนี้ดูหนังเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาช้อปปิ้งกันต่อค่ะ
เราอยากซื้อสมุด
ซึ่งเรากันนะคะได้งบคนละ หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้อะไร
หนึ่งร้อยบาท ซื้อกระเป๋าผ้านี่คุ้มแล้วแหละสองร้อยเก้าสิบ
โอ้สองร้อยเอาไปไปก่อนค่ะ
เกินงบ
มาเดี๋ยวถ่ายอันนี้เป็นพวกนิยาย
โอ้มาเดี๋ยวเขาถ่ายงั้นกลับหลังหัน
ไป แล้วเครื่องเขียนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าไง
น่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเฮ้ยปากกาปากกา
ซื้อปากกาไปเลยสิ
อุ้ยมีกล่องดินสอด้วยนะทุกคน
ปากกา ปากดินสอกล่องดินสอเราว่าเรามีครบแล้วมั้ง
มาเดี๋ยวค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูปากกากัน
ปากกาละเท่าไหร่สี่สิบสี่สิบ
โห
มันได้แค่สองแท่ง สามสิบหกบาท
ไม่ได้อุ้ยสวยจริงนะทุกคนดูดิ
อันนี้เป็นปากกาเหรอ ดินสอกด
อ๋อไม่สวย
แอร์เลือกอันที่อยากได้ได้ยัง
ยังเลยแต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะไปดูกล่องเนี่ย
เว้ยจัดฟรีหนึ่งเจ็ดฟรีหนึ่ง
อ่าเท่าไหร่ห้าสิบ
สอง โอเคไม่ผ่าน ผ่าน
โอเคค่ะแล้วร้อยแก้วเลือกไว้ยังคะว่าอยากได้อะไร
อยากได้แบบนี้
เฮ้ยอ้าวเหมือนกันเลยกำลังตามหาปากกาแล้วก็
อันนี้ อันนี้ดินสอกด
อ๋อ แล้วเรานะคะที่เราอยากได้คือดินสอเอ้ยกล่องดินสอที่มันเป็นขุ่นๆเดี๋ยวเราไปช่วยกันหากัน
เราขออ่ะเออดินสอกดอันนึงแล้วก็ปากกาอีกสามแท่ง
โอเคค่ะ
Okay.
แต่มันต้องอันละเท่าไหร่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะร้อยแก้ว
งั้นไม่เอาละ
อันนี้อุ้ยอันนี้สวย ควงได้ด้วย น่าจะ
เราเราดูปากกากันก่อนดีกว่าเนาะ
ฝั่งนี้ก็เป็นน่าจะเป็นปากกา
โอเคเดี๋ยวเขาขอไปดูปากกา
โอเค
เดี๋ยวทุอุ้ยแอลแอล
อุ้ย
เนี่ยโดยเฉพาะสี อันนี้น่ารักมาก
เอาสักอันหนึ่ง ดีไหม พิซซ่า ได้แล้วอันหนึ่ง สามสิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาทก็นับเป็นสี่สิบ
แต่ว่ามันแพงมากเลย
แม่เลือกอันนี้เหรอ
น่ารักไหม
น่ารัก
เก้าสิบเก้าบาท
ฮะ
ไม่ได้อะไร
แม่อันนี้หนูเอามาสี่สิบเก้าไอ้สามสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเราจะดูปากกากันนะเฮ้ยเขาอยากได้ที่มันเป็นสีขาวอ่ะช่วยหาหน่อย
อืม สีขาวเหรอ
มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละร้อยแก้วแต่ว่ามันจะเป็นแบบสีขาว
ที่นี่มีขายหรือเปล่าเจอแก้วอะได้มาหนึ่งอันแล้วเหลืองบอีกประมาณอะไรอะ
เหลือแต่สี่สิบแปดบาทเราไปกันดีกว่านะทุกคน เฮ้ย
เราเหลืองบอีกหกสิบบาท
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปร้อยแก้วไปหาอะไรนะกล่องดินสอคุณอุ้ย น่ารักมาก
อันนี้หกสิบเก้าอันนี้สามสิบสามอันนี้
เรามีอันนี้นะคะทุกคนนี่ เปิดเปิดให้มันไอ้นี่ยังไงอะ
วัยรุ่นวัยรุ่นกล่องดินส่อสวยมาก
แม
เฮ้ย
เลย
จริงเหรอหนูอยากได้กล่องดินสอที่มันเป็นขุ่นๆนะ
โอ้ตายแล้วแม่แต่มันเกินงบพวกเราต้องเป็นร้อยห้าสิบ
เปลี่ยนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวพามาดูอะไรนะ อันนี้นะทุกคนเราก็จะบอกว่ามันก็คือนี่รอยแก้วเราต้องอาจจะใช้นะเนี่ย
เราที่บ้านเรามีแล้ว
อ่ามีแล้วเหมือนกันไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันโอ้ สมุดน่ารักมากไหนไหนไหน
น่ารถสวย แมนแมนดี
ไหน ร้อยแก้วดูสมุดสวยมากอ่ะ
เก้าสิบ ได้แค่สามสิบบาท เฮ้ยแต่ว่ามันไม่น่าติดกัน
เอาไปดิ ใช่ งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเฮ้ยร้อยแก้วพาเขาไปหากล่องดินสอคุณเถอะเขาอยากได้มาก
คุณเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยแถวๆนี้แถวๆนี้
คุณนี้ขอคุณนี่ไง
ไม่ไม่
เอายางลบไหม
ไม่อะไร
ไม่เอาแล้ว
โนเรามาเกียน
รามเกียรติ์ เฮ้ยเฮ้ยไปดู
โกโก้เหรอ
ใช่ที่ถือโกโปร ซื้ออันนี้จบเลย อันนี้กี่บาทเก้าร้อยเก้าสิบโอเค bye bye เกินงบเราไปเยอะเลย
อันนี้คืองบเหรอ
ใช่พี่มีงบร้อยหนึ่ง
พี่ก็มีงบหนึ่ง
คู่กันสวยเวอร์
นี่ อันนี้สามร้อย สั่งบอย
ทำไมตัวเล็กได้เยอะกว่า
ทำไมอ่ะทำไมทำไมตัวเล็กได้เยอะกว่า
สงสัยฝั่งนั้นน่าจะให้งบเยอะเพราะว่าเป็นวัยกำลังเจริญเติบโต
แต่เราอะซื้อมาเยอะแล้วไง
ซื้อมาเยอะแล้ว
หนูซื้อไปสี่ร้อยบาท
โหซื้ออะไรมั่ง ตึงเนิร์ดแล้วก็รามเกียรติ์
รามเกียรติ์ รามเกียรติ์ภาคสอง
รามเกียรติ์ภาคสองด้วย
อันนี้เราจะมาดูพวกปากกาทั้งหลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาปากกาเจลก่อนไป นี่ไงถ่านสีขาวที่แอลอยากได้ อุ้ยนี่ไงใช่ใช่ใช่เจอแล้วขอบคุณครับ เราอะไรก็อยากได้ที่มันเป็นที่รองกระดาษเอาไปเขียน แล้วก็อยากได้มานานแล้วแต่ว่าหาไม่เจอ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไง อันนี้เท่าไหร่ เนี่ยอันนี้อยากน่าน่าได้อยากได้ อันนี้อันใหญ่ไป มันมีเอาอันนี้ก็ได้ มีอันใหญ่กว่านี้ไหม จะเราอยากได้อันนี้
เราได้มาแล้ว
ได้อะไร เอาเป็นสีฟ้า
สี่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท What is that? ว้าว ดูค่ะทุกคน
อีดับดับ
อันนี้ได้มาแล้ว อันนี้สี่สิบห้าบาท อันนั้นสี่สิบ
Okay.
เป็นแปดสิบห้า ปากกาไว้บอร์ดยี่สิบแปดบาท ไม่เอาที่บ้านมีแล้ว <laughs> ได้แก้วเมื่อกี้ของงบแม่เพิ่มมาอีกยี่สิบบาท เพราะว่าได้แก้วลงมาสิบห้าบาทสิบห้าบาทซื้ออะไรไม่ได้
ร้อยแก้วเหลืองบเท่าไหร่คะ
สามสิบห้า ก็ขอเพิ่มมายี่สิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูยางลบกันไหมนะแก้ว
อันนี้มันเป็นยางลบแบบกด อุ้ย สวัสดีจ้า ป้าป้าอยู่ไหนเอ่ย ป้าป้า
ป๊าป๊าหนีแล้วแล้ว
ป้าป้า ป้าป้า
ป๊าป๊าผู้ให้โนหนึ่งจ่ายตังค์
แล้วร้อยแก้วมีบรรทัดกี่อันเอารู้ป่ะสี่พันแปดร้อยอันนะเว้ยอยู่ที่บ้านอ่ะ นี่อะไรเนี่ย
อะไรอย่างนี้ก็มีสี่พันแปดร้อยหนึ่งอัน
ยางลบก็มีประมาณเจ็ดหมื่นกว่าก้อนนะยังต้องเอาอีกเหรอลูก
ติ๊กรู้ไหมคนเลือกให้คนนี้
อะไร
ดูคนนี้
แอล
คนนี้
แอลนำพาป้ามาจ่ายตังค์ให้ร้อยแก้ว
แอลผิดป๊าป๊า
แอล
เรื่องโยนเรื่องโยนนี่เก่ง
ศูนย์แปดเก้า
สรุปวันนี้นะคะร้อยแก้วก็ผ่านมันไปแล้วร้อยแก้วก็ต้องจะต้องแยกกับแอร์แล้ว เศร้า
นี่เดี๋ยววันหลังป้าให้เอางี้ไหมสองคนไปเที่ยวด้วยกันป้าให้งบไปแล้วก็ไปไปเที่ยวกันอยู่วันวันหนึ่งเอาไหม
ได้
เอาป่ะ
มาท้าทายอำนาจมืดนะเนี่ย
แต่ถ้าทะเลาะกันขึ้นมานี่คือจบเลยนะ
ไม่ใช่แล้วพวกเราไม่ทะเลาะกันหรอกหรอป๊าแค่ถ้าห้าร้อยบาทนะไอ้แก้วอ่ะจะเอาแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะเช้าเที่ยงเย็นแค่เนี้ยแล้วก็มีของซื้อของขนมกับของเล่นแล้ว
เดี๋ยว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 ถามเราก่อนเดี๋ยวถามเราก่อน
ถามแอลก่อนถามแอลก่อนเราไปหรือเปล่าถามเราก่อน
เราไปหรือเปล่า
ไม่มีเหมือนกันด้วยเหรอ
เราไปป่ะ อ๋อต้องคิดให้เหมือนกันดิถ้าไม่เหมือนกันทำไงอ่ะใช่ป่ะแอลกับเธอก็ต้องไปคิดให้เหมือนกันดิ
โอ้
อ้าว
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้และแก้นะคะบ๊ายบายอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาเลย